โอ้โห โอ้โดนครับโอ้ยอันนี้เต๊กเล้งครับเอาขึ้นแล้วครับโอ้นี่ครับตัวยาวครับตัวยาวใหญ่มากเลยครับเนี่ย ศอกได้เลยนะครับเนี่ยสวัสดีครับตามล่ากับ Mr sun ครับผมตอนนี้นะครับอยู่ที่หัวแหลมปากคลองแกลงนะครับผมนี่ครับ นี่ระยองครับระยองวันนี้นะเหมือนน้ำไม่ได้เต็มนะครับน้ำลงหรือขึ้นไม่รู้นะ เนี่ย น้ำเหมือนลงไปนิดนึงละ กำลังขึ้นหรือลงไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะเดี๋ยวลองเดินเช็คก่อนนะครับมีตัวอะไรเข้าบ้างนะ ตัวอะไรเข้าก็ตีตัวนั้นนะครับผมลองดูครับมา วันนี้มากับลุงเอกนะครับนี่ครับ นี่มากับลุงเอกครับผมสองคน ไปเดี๋ยวไปลุยกันมาครับมาเห็นปลาเต่าอยู่แถวๆนี้นะ น่าจะปลาเต่านะเราลองตีดูครับ เนี่ยดูทุ่นโฟมข้างหน้านะครับเนี่ยทุ่นโฟมเม็ดเล็กๆสีส้มๆอะ ถ้ามันวิ่งครับ นี่เหมือนปลาเต่ามากินแล้วนะครับเนี่ยมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับไม่โดนฮะ ไม่โดนครับ ตัวมันเล็กเกินไหมครับ ดูมันลากดูมันลาก เล็กเกินเปล่า เอาโดนอยู่ครับโดนอยู่ครับมา โดนแล้วครับมาเต่าครับ โอ้ยตกเต่าก็ได้ครับนี่ เต่าตัวไม่ใหญ่ครับเอาครับ ไม่ใหญ่มากเอาหมด ไปครับมาตี เต่าครับตีเต่า โอ้โหตีไปกลางเลย ตีไปกลางเลยครับไกลมากครับ มองแทบจะไม่เห็นแล้วไอตัวทุ่นเล็กๆน่าลากมาแล้วครับนะ ลากแล้วครับ มาแล้วตัวเล็กเยอะ ยังไม่โดนมันนะ โอ้โห โอ้โห มันตกใจเรือ <laughs> มันตกใจเรือมันวิ่งเลย มันดีดหนีเลย เนี่ยดูมาปลามันกินเนี่ย ปล่อยมันกินลึกหน่อยนะไม่งั้นมันเอายากครับ หมานี้เหยื่อกุ้งมันก็กินได้แต่ตัวมันไม่ใหญ่ โดนแล้วครับโดนแล้วครับมา โอ้โดนครับโอ้ยอันนี้เต็กเล้งครับ นี่เล้งหรือเปล่าครับ โอ้ยอันนี้เล้งมาครับ เฮ้ยเล้งครับเล้งครับเล้งครับตัวนี้เล้งครับ เล้งมากินครับ เอาขึ้นแล้วครับโอ้โหนี่ครับ เล้งก็กินกุ้งครับตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ครับเล้งก็กินกุ้งครับตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้โหเอาครับ โอ้นี่ครับตัวยาวครับตัวยาวใหญ่มากเลยครับเนี่ยศอกได้เลยนะครับเนี่ย สวยๆเลยครับ ไปลุย นี่ครับ เอาอย่างนี้แล้วครับ อย่างนี้แหละ ของแท้ ของแท้เผื่อเต็กเล็กมาอยู่กลางๆนะ สครีม เหมือนปลาเต่ามันอยู่ใกล้ๆนะ อ่ะลากเข้ามาหน่อยนึง นี่ปลาเต่าอยู่ใกล้ใช่ไหมลากเข้ามาหน่อย เหมือนวิ่งครับวิ่งอยู่ครับข้างหน้าวิ่งอยู่ครับ วิ่งอยู่ครับนี่ครับโดนแล้วครับเต็กเล็กมาครับ ไม่ใช่ครับอุ้ยใช่ครับใช่หลุดครับ
หลุดเหรอ
หลุดครับ
เหมือนเต่านะ
เออหลุด
เหมือนเต่าตัวใหญ่
มันเต่าตัวใหญ่มากกว่าถ้าเต็กเล้งมันต้องยาวกว่านี้
อ่ะสาม
หลุดครับโอ้โห
เลย
เนี่ยตีไปไกลๆเลยแล้วก็ค่อยๆลากมา โอ้นู่น ฝูงเล็กมากฝูงใหญ่มากเลยฟุบนั่นน่ะ
ได้ไง
ไม่ใช่นั่นน่ะ ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นเล้งว่ะ เฮ้ยนี่ฝูงอะไร อ๋อไม่ใช่ ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ ปลากระบอกนะมากินแล้วครับไอเต่าครับอย่างนี้ถ้าน่าจะเต่า สังเกตสายหน้าครับวิ่งก็เดี๋ยวค่อยขยับ เมื่อกี้ตัวมันใหญ่มากมันก็เลยหลุดเอายาก เนี่ยสายวิ่งแล้วครับ
ตัวใหญ่นะ
สายวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วครับ นี่ครับ
นี่มันขึ้นตรงนี้ด้วย
เอ้าไม่โดนครับ ยังไม่โดนครับมา แต่ว่าฝูงมันเยอะอยู่นะ เนี่ยนั่นน่ะฝูงเต็มเลยครับ รอพี่เอกรอ มันลากนั่นนั่นลากแล้วครับ ของผมไปแล้วนะ
ตามไปแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับไอเต่าครับตัวนี้ หลุดอีกไหม หลุด เฮ้ยทำไมมันหลุดอ๋อยัง
ยังอยู่
อยู่โอ้โหตัวมันไม่ใหญ่ เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยใหญ่ไม่ใหญ่เอาหมดมา เอาครับมา <laughs> ไปลุ้นต่อครับลุ้นต่อมา ต้องตีไปกลางๆหน่อยนะนี่ประมาณนี้ครับ โอ้ ไอสากมาไล่เปล่า ไม่แน่นะไอสากมาไล่นะ
เป็นไปได้นะ
เออ
ถ้ามีตัวใหญ่แน่เลย
เดี๋ยวดูว่า ไอสากมันจะกินไหม วิ่งหนีชวบไปหมดเลย ปล่อยมันกินเยอะๆหน่อย ตัวมันเล็กเกินแน่เลย นี่ มาอย่างนี้มันก็ยังกินนะเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออใช่เลยนะ โอ้ฝูงมันเล็กเกิน
มันลากของพี่อยู่แต่ไม่ว่าตัว
เนี่ยฝูงมันเล็กเกินเนี่ยหลายตัวเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลย
ที่ของพี่จมไปแล้วนะ
นี่ครับโดนแล้วโดนแล้วมา รอมันลากขึ้นมาเนี่ยตัวมันไม่ค่อยใหญ่อ่ะ มาลุยลุยลุย ไอเต่าไอเต่าครับเต่าเยอะอยู่ แต่ตัวมันไม่ใหญ่มากครับตัวมันเล็ก ตีไปกลางๆกลางๆแล้วก็ค่อยนั่นน่ะนั่นน่ะมันเริ่มมากินแล้วครับ เดี๋ยวเรามากินเยอะๆหน่อย ให้มันก็ค่อยกลืนนะ ขยับหลอกล่อมันทีหนึ่ง มันกินทีเดียวแล้วก็นิ่งเลย ว่าเหยื่อหลุดไปแล้ว เหมือนเหยื่อจะหมดบ้างอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ เหยื่อไม่เยอะมากอ่ะ มีตามมากินไหมใกล้ๆ เหมือนจะกินนะเหมือนจะมาแล้วนะครับนี่ เหมือนจะมาแล้วครับนี่ โอ้นั่นน่ะใกล้ๆมาแล้วครับ ปล่อยมัน เหมือนมันค่อนข้างระแวงเนาะ เออ ค่อยๆค่อยๆมาแล้วนี่
มันตัวเล็กจิ๋วเดียววิ่งขนาดนั้นเลย
ก็เอาขึ้นเลยเร็วๆหน่อย เอาเร็วๆหน่อยเดี๋ยวมันหลุด มันหลุดเร็วนะ
กินลึกไหมเหรอ
เอ้ยไม่ลึกหรอก นี่มาเลย
เต็มแรงเลยเต็มแรง
นี่ไงสำเร็จแล้ว
สามารถ
สวยอยู่ได้อยู่ไป
เกี่ยวเหงือกขึ้นมา
เนาะ
เนี่ย
มันไม่ใช่กินที่ปากอะ โอเคโอเคมา ได้
เกี่ยวที่เหงือก
อ่ะกินแป๊บนึงแล้วหายไปแล้วเหรอ นี่มาละมาละ ต้องขยับเหยื่อหลอกล่อมันเหรอไม่งั้นมันไม่ยอมกินเหรอ
ปากเล็กนิดเดียว
ปากมันเล็กเกิน เหยื่อหายไปแล้วต้องกินแล้วแหละนี่โดนนะครับมา เหยื่อหายไปแล้วโดน มาครับมา ปลาเต่านะครับนี่ครับนะฝูงปลาเต่านะ แต่ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับนี่ครับไซส์ไม่ใหญ่มากนะ นี่เดี๋ยว นี่ครับผม ประมาณนี้ครับได้เล้งตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อเกยดูนะครับนี่เดี๋ยวเปิดเกยให้ดู นี่ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเหยื่อเกยตีเล้งทิ้งไว้อีกรอบหนึ่งว่ามันจะกินไหมมันจะมีตัวไหม เพราะปลาเต่ามันไซส์มันก็ตะมุตะมินิดนึงไม่ค่อยใหญ่มาก เล็กไอ้เล้งครับเล้งตัวที่สองครับนี่ครับเดี๋ยวชาร์จแบตไว้ก่อน มาครับมีเล้งอยู่นะครับ มีเล้งประมาณตัวสองตัวนะ ตีเข้าไป ไม่เจอตัวเลยครับเล้งอยู่ไหนไม่รู้ มองไม่เห็นนะ พยายามลากเอามาแล้วมันตามมาอยู่ครับ เห็นอยู่ครับผมมันลากแล้วครับ ปล่อยมันลากก่อนปล่อยมันกลืนก่อน เนี่ยมันคาบอยู่แต่ว่ามันยังกลืนไม่หมด อ๋อเหยื่อหลุดไหม ปล่อยมันกลืนก่อน น่าจะกลืนดีแล้วครับ อ๋อเหยื่อหลุดไปแล้ว นี่ตกเต็กเล้งนะครับเห็นฝูงเต็กเล้งอยู่นะครับ แถวนี้แหละครับเดี๋ยวตีไป แล้วก็ค่อยๆลากเข้ามานะครับ เพราะว่าฝูงมัน เนี่ยเห็นมีอยู่สองตัวนะ เนี่ย เหมือนมันมาคาบนะครับตัวนี้ คาบไหม เดี๋ยวรอให้มันคาบคืนก่อน เอา ยังครับยัง คืนครับคืนนะครับ คืนแล้วครับคืนแล้วครับโดนครับ โดนแล้วครับมา ไอ้เล้งครับตัวที่สามครับจัดไปครับ จัดแต่เล้งครับวันนี้ นี่ครับผมไอ้เล้งครับตัวที่สามครับผม ใช้ปลานะครับปลาเก๋ยนะครับตัวเล็กๆนะครับผมนี่ครับ กินดีมากนะครับเก๋ย ไปลุยกันครับ ไปครับนี่ มันมีฝูงเล้งอยู่นะ แต่พยายามอย่าตีไกลครับ มันต้องตีไกลมากแล้วก็ ค่อยๆลากหลอกล่อมัน ดูว่ามันตามไหม มานะ เห็นตัวมันมาใกล้ๆเหยื่ออยู่นะครับ มันดูว่ามันจะคาบไม่คาบครับ อุ้ยมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เต่ามาแล้วครับ อุ้ยเล้งก็คาบครับเล้งก็คาบ จะเอาฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ก่อนครับเดี๋ยวรอเล้งกลืนก่อน นี่ครับเต่ามาแล้วครับ เล้งปิงปิงมาเล้งต่อเลย คาบโอ้ย มันกินตั้งนานแล้วนี่หว่า <laughs> มันคายไปแล้ว น้ำมันลงไงมันก็เลยไปแล้ว เนี่ยมันอยู่ไกลมากนะตอนเนี้ยลองตีไกลๆนะครับ เดี๋ยวคลื่นมาทีก็เรียบร้อย พอน้ำลงปุ๊บเล้งมันก็ไปหมดละ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมที่หัวแหลมปากคลองแกลงนะครับผมตรงนี้นะครับ วันนี้พอมีตัวนะครับนี่ครับมีฝูงปลาเต็กเล้งอยู่นะครับนิดนึงนะกับปลาเต่านะครับผมพอได้ตัวนิดเดียวครับผม พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยครับผมครับ สวัสดีครับ